เธอจะสบายดีไหม ที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร เราขาดอะไรไป รู้สึกบ้างไหมแล้วเธอ
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ ปืน M4A1 ครับมา M4 โอ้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  M4 M4 มา M4 จัดมา M4 M4 เงินครับ แม่ถือปืนมันยังก็เสร็จครับ ผมเป็นสายซุ่มอยู่แล้ว โอ้โหตายเฮ้ยมันซุ่มได้อันนี้ปืนนี้ซุ่มได้ ปืนนี้ซุ่มได้ใช่ไหม มาปืนนี้ซุ่มได้ ซุ่มได้แต่กูไปก่อนควักมีดออกมาก่อนจะได้วิ่งเร็ว โอ้โดนลาดช็อต ฆ่าไม่ตายวะ มันมาซะเยอะชัดจริงเชียว หมดแม็กแป๊บหนึ่งหมดแม็กแป๊บ มาทีละ40 นัดมา โดนลาดตลอดเลยวะ ไม่โดนลาดตลอดเลยเว้ย ไม่มีคนเข้าไปวะ โดนลาดอีกแล้ว แหมก็จะได้คิว โดนลาดอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาเมื่อไหร่จะ red team win กันสักที มา double kill double kill มันต้องอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่ตรงนี้ มาครับมากันให้แซดมากันให้แซด มา double kill เฮ้ยถ้าเล็งหัวนี่โหดนะปืนนี้ Unbelievable Unbelievable โอ้โหหมดแม็กหมดแม็ก ตาย <laughs> นะครับผม เรียบร้อยไปเลยแม่จะ unbelievable ซะหน่อย โอเค Roger that ยิงกูยิงกูยิงยิงชิบหายแล้วเดี๋ยวโดดก่อน แม่หมดไป2แม็กสำหรับ1คน มาเปลี่ยนกระสุนนิดนึงมา ขึ้นขึ้นขึ้น ไปแล้ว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  มา โอ้เต็มเลยเต็มเลย อุ้มตาย เจ็บแม่แต่ยังนำที่หนึ่งครับไม่ต้องห่วงครับตกที่สองเมื่อไหร่มึงเจอสไนกูแน่ เมื่อไหร่จะขึ้น เฮ้ยเอ้ยอย่าไปโถ่เอ้ย ชิบหายมีคนชิบหายแล้ว มาซุ่มช่วยกูหน่อยแล้วจะขว้างระเบิดไปหาพี่มึงเหรอเขาอยู่ข้างนู้น double kill 55 kill อ่ะตาย10อย่างน้อยเลยเช็ดแม่ มาค่อยๆดูตรงนี้ครับอ้าวเข้าไปบุกเสร็จมันเข้าไปบุกเสร็จมัน Headshot 1ดอกถ้วน ออกมาก็ตายอย่างเดียวออกมาก็ตายอย่างเดียว เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะเพราะว่าโดนว่ะ headshot ไป1ดอก reload ตลอดเลยกูนะ แม่เนี่ยบอกว่าจะไม่เป็นสายซุ่มแล้ว แล้วมันอยู่ตรงนี้กันเหรอ มา ผมนี่ซูมรอเลยครับเดี๋ยวกลับเข้าไปข้างในก่อนครับ reload ก่อนครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ40 แม็กมา โหคราวนี้มาทางนี้ว่ะ คราวนี้มาทางนี้ว่ะตาย มา ยังนำที่หนึ่งอยู่ใช่ไหม ไปบุกเว้ยคราวนี้ไปบุกเว้ย ไปบุกนี่เจอเยอะเลย double kill โว้ย มาเอ้าตาย โอ้โหมึงดักซุ่มหลังบอก มาเล่นยาวๆครับ เฮ้ยออกไปออกไป HP 28เนี่ยกูบุกเอง นะ reload ไปทางนี้บ้างทางนี้ยังไม่ได้ไปเลย โหเต็มตรงกลางอ่ะโอ้โห snipe ไม่ไหวละมึง snipe ใช่ไหมได้ได้มึง snipe เหรอ มึง snipe บ่ snipe บ่ snipe บ่ อย่ามา snipe แถวนี้ เฮ้ยบ้า อย่ามา snipe กับพี่นะน้อง แค่กระสุนเม็ดเดียวก็ยัง reload โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นไม่ต้องมา reload เลยนะจ๊ะ reload ทำไมจ๊ะ มีคนเข้าไปดูทางนี้ละ เฉียวก็ตายเว้ย หลบเพื่อนทำไม มีคนลงล่างครับอย่าให้มันขึ้นมาเชียว regroup ทีมรวมพลบ้าอะไรล่ะ กูยืนค้ำให้อยู่เนี่ย โอ้โหหนึ่งคนหนึ่งนัด multi kill quadra kill ขอ unbelievable unbelievable perfect โบคิว ขอ100ได้ไหมขอ100 kill ขอ100 kill ผมเล็กขอ100 kill เล็กมือไวเว้ยเล็กฝีมือไว มาเรียงตัวมาเรียงตัว มาเรียงตัวเลย มาเรียงตัว ย่ออยู่เนี่ย กูย่ออยู่เนี่ย บ้าเกือบเนาะ แม่งลงข้างล่างหมดว่ะ นี่ปะ จะ regroup ทำไมแล้วโอ้อุ้ยตาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ